จริงๆแล้วทับทิมนะครับชื่อก็บอกแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับหรือ Siamese Ruby เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังในสมัย GI ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับเนื่องจากฐานทัพอเมริกาบุกเข้ามาในประเทศที่อยู่ในเอเชียนะครับในประเทศไทยเวียดนามนะครับในพม่าก็ตามเนี่ยนะแล้วก็นำเอาพลอยกลับไปในพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อสมิธโซเนียนนะครับมี Siamese Ruby ขนาด 20 กว่ากะรัตนะครับซึ่งมีชื่อเสียงมากและเป็นพลอยสีแดงนะครับค่อนข้างสีออกคล้ำๆนิดนึงเป็น Siamese Ruby แต่ว่าบางท่านนะครับที่มีผิวขาวก็นิยมทับทิมของพม่าซึ่งแดงอมชมพูอมส้มนะครับก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันแล้วก็ในปัจจุบันนะครับแหล่งกำเนิดของพลอย2แหล่งนี้น้อยลงมากนะครับที่แอฟริกามีแหล่งกำเนิดเยอะมากแต่เนื้อจะแกร่งสู้กับทับทิมไทยและพม่าได้น้อยกว่าแต่สีมีหลากหลายมากนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงคุณภาพจากพลอยแอฟริกานะครับเอามาขายในท้องตลาดเยอะแยะมากมายนะครับก็เบอร์หนึ่งก็คือจะเป็นทับทิมพม่าหรือไทยนี่สูสีกันนะครับเขาเรียกว่าทับทิมพม่าสวยผาดนะครับคือดูปุ๊บสวยเลยแต่ทับทิมไทยเรียกว่าสวยพิษนะครับโดนไฟแสงจะพุ่งประกายสวยงามมากแต่ทับทิมแอฟริกาก็คือทับทิมท้องตลาดครับมีเยอะนะครับคุณภาพว่ากันนะครับตามส่วนแต่ว่ามีหลากหลายแล้วก็ราคาไม่แพงมากมายนะครับ